ทำความรู้จัก Abyss Company ต้นสังกัดใหม่ของ แบมแบม GOT7 เป็นข่าวใหญ่ที่ถูกประกาศออกมากลางดึกวันนี้ กับการยืนยันของแบมแบม สมาชิกวง GOT7 ที่ตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าเป็นศิลปินในสังกัดของ Abyss Company และเริ่มเดินหน้าการทำกิจกรรมของเขาอีกครั้งหลังจากหมดสัญญากับทาง JYP Entertainment สำหรับ Abyss Company แล้วเป็นบริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจรอบด้านของวงการบันเทิง พร้อมกับเป้าหมาย การสร้างสรรค์คอนเทนต์สู่ตลาดโลก โดยเริ่มจากการพัฒนาคอนเทนต์ในอุตสาหกรรม K-POP และ e-sport ที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมา Abyss Company ได้เข้าควบรวมกิจการกับค่าย Make Us Entertainment ที่ดูแลกิจกรรมของศิลปินชื่อดังในวงการเพลงเกาหลี อย่างซอนมี พักวอน และเออร์บานซาคาปา ซึ่งการคัมแบ็กครั้งล่าสุดของซอนมีเป็นกิจกรรมการโปรโมทในวงการเพลงอย่างเป็นทางการครั้งแรกของค่าย นอกจากการดูแลกิจกรรมให้กับศิลปินแล้ว Abyss Company ยังมีธุรกิจด้าน e-sport ในการเป็นผู้ดูแลทีม DWG Gear ที่ล่าสุดได้คว้าแชมป์ในการแข่งขัน LOL 2020 World Championship และกำลังเป็นทีมที่ได้รับการจับตามองจากทั่วโลกในการแข่งขันเกมต่างๆ เช่น LOL PUBG Valorant และ Tom Clancy Rainbow Six Siege คอยติดตามกันว่าการเดินทางครั้งใหม่ของแบมแบมภายใต้การดูแลกิจกรรมของ Abyss Company จะถูกนำเสนอผลงานออกมาในรูปแบบใด ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ